ทุกท่านครับ สัญญาณมือขอแตรสามช่าเริ่มจะไม่เข้าท่าแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะเด็กๆนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบ.ตร.ผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่ากระแสการทำมือขอแตรสามช่าจากรถบรรทุกนั้นมีหลายเหตุการณ์ที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับที่ไม่ได้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนรถเหยียบรถทับได้นะครับเรื่องนี้ทางตำรวจก็บอกว่ามีประชาชนร้องเรียนเข้ามายังตำรวจจำนวนมากครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนส่งและประชาชนโดยทั่วไปเพราะนอกจากจะทำให้ผู้ขับขี่รถบรรทุกเสียสมาธิในการขับขี่แล้วนะครับเสียงแตรนั้นก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญกับประชาชนทั่วไปด้วยอีกทั้งผู้ขอแตรสามช่าริมทางและถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่รถวิ่งนะครับอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดได้โดยเฉพาะกับลูกหลานของเรานะครับลองคิดดูถ้าหากว่ารถ10ล้อเหยียบลูกหลานของเราเสียชีวิตเราจะรู้สึกยังไงดังนั้นครับทางตำรวจจึงออกมาแจ้งเตือนและขอความร่วมมือนะครับว่าพี่น้องประชาชนอย่าทำคอนเทนต์แบบนี้เลยครับมันอันตรายครับนอกจากนั้นเขาก็แจ้งฝากไปยังผู้ที่ขับรถบรรทุกนะครับขอความกรุณาอย่าให้ความร่วมมือกับผู้ที่ทำสัญลักษณ์ดังกล่าวครับเนื่องจากว่าอาจก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญกับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับ